สวัสดีครับ วันนี้ช่างอิฐ พาชมสวน ฟังเพลงน้องคำล่า กอดใจให้หล่าเน มาดูสวน ช่างอิฐ อันนี้เป็นซุ้ม ต้นแก้วมังกร ปลูก ตอนนี้กำลัง เลื้อย ซุ้มแก้วมังกร ช่วงเวลาวันว่าง เราก็ ทำสวนในพื้นที่ ได้ประมาณ หนึ่ง สอง สาม เก้า เก้า เขาเรียกอะไรนะ เก้าซุ้ม เศษไม้ แล้วก็อันนี้เป็นกิ่งตอไม้ มีพื้นที่ประมาณ ตรงนี้ก็คำนวณแล้วก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าตารางวา สวนเล็กๆ เมื่อก่อนปลูกในกระถาง มันเป็นต้นไม้เขาเรียกอะ ประเภทเดียวกับพวกกระบองเพชร แก้วมังกร เมื่อก่อนปลูกในกระถาง ที่ปลูกเพราะมันประหยัด หลายอย่างหนึ่งเราไม่ต้องดูแลมาก ปลูกแล้วก็ทิ้งไว้ อันนี้ก็ประมาณ สามเดือนได้แล้ว แล้วต้นก็ค่อยๆจะเลื้อยขึ้น ถึงคานบน พอหลังจากนั้นเราก็จะตัด แต่งให้เขา เลื้อย แล้วเขาก็จะ ประมาณแปดหรือเก้าเดือนเนี่ย เขาก็จะให้ผลผลิต เคยปลูกมาก่อน ตอนนั้นใช้ใส่กระถาง ปรากฏว่า พอใส่กระถางแล้วมัน มันรก พอมันแตกมากๆแล้วเนี่ยเราขยับขยายไม่ได้ เพราะมันมีหนามด้วย แล้วหนาม อ่า พอหลังจาก ดูแล แตกมากๆค่ะแล้วเราไม่สามารถที่จะเข้าไปตัดแต่งได้ก็เลยโละใหม่ ก็อยู่ประมาณได้ สองสาม ปีแล้วมั้ง ก็เลยตัด ตอเก่าทิ้งแล้วก็มาทำใหม่ พอดี ต้นมะม่วงต้นเก่าอยู่ตรงข้างโน้นมันตาย มันไปเบียดอีกต้นหนึ่งที่อยู่ริม อายุมันมากแล้วก็เลยตัดทิ้ง ก็เลยพื้นที่ก็เลยโล่ง เลยเอาแก้วมังกร ลงแซมอีกทีโดยที่ไม่ได้ต้องลงทุน เป็น เขาเรียกว่า ทำเพื่อเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเอาไว้ทานเอง อ่า มันก็ไม่ถึงกับเหลือมากอะเพราะว่าส่วนมากจะ เวลานั้นกินไม่ทันมันก็จะมีพวก กระรอก หนู นก มาช่วย <laughs> มาช่วยกินแล้วก็ปล่อยเป็นธรรมชาติ โดยที่เราไม่ต้องใส่ปุ๋ย เพียงแต่เอา อ่าปุ๋ยคอกมาช่วย ปุ๋ยคอกก็ขี้วัว มาใส่พื้นโคลนบำรุง ฉะนั้นวัน วันนี้ก็คุย เรื่องปรากฏการณ์ปรากฏการณ์ นะของคณะพลังบวก ที่เข้ามาร่วม นะใน เอฟ ซี ของน้องคำล่าลำละครช่วยกันเชียร์ จนประสบความสำเร็จเห็นผลงานออกมาแล้ว นะเมื่อ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ได้ขึ้น กับ เขาเรียกรับเชิญขึ้นเวทีของแม่นกน้อยอุไรพร ถือว่า ประสบความสำเร็จนะ แล้ววงเสียงอีสานนะวงหมอลำเสียงอีสานก็ให้ความต้อนรับ แล้ว เอฟ ซี พลังบวก ช่วยกันอย่างเหนียวแน่น แล้วก็ แรงเชียร์จาก พ่อฮักแม่ฮัก ถือว่า ถือว่าประสบความสำเร็จถือว่าเก่งนะ เพราะว่าในผลงานในของ อ่า ผู้ที่ให้กำลังใจผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการที่ช่วย เชียร์ศิลปินคนใดคนหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่ง่าย เพราะโอกาสที่น้องเขาเข้ามาได้ ถึงจุดนี้ได้ ก็ฟันฝ่าต่อสู้กันยาวนานเชียวแหละ ฉะนั้นบางคนอาจจะคิดว่า นะเส้นทางของ น้องเนี่ย ใช้ความอดทนสูง มันเหมือนในกลุ่มของ พลังบวก ทุกคนทุกท่านที่ ร่วมกันจับมือ ให้โอกาสน้อง มัน เป็นเหตุการณ์ ยังไม่ยังไม่เคยเจอในคณะวงดนตรีหรือ วงหมอรำหรือ หรือใน กลุ่มของ ศิลปินต่างๆ นะที่มาเป็นพลังโดยการ ให้ความร่วมมือ โดยไม่มีเงื่อนไขและไม่มีผลประโยชน์ ในการที่จะ แบ่งปัน หรือขอส่วนเป็น เขาเรียกว่า มีผลประโยชน์ นะในการที่จะ คิดเป็นค่าตัวค่าแรงค่าอะไรส่วนมากก็น้ำใจน้ำใจของไม่ พ่อฮักแม่ฮักล้วนๆเลย แล้ว ฝ่ายคณะ ที่เข้าไปเสียสละดูแลหรือเข้าไป ร่วมกัน นะ ดูแลน้องในวันที่ขึ้นวงเหมือนกัน ตั้งแต่เริ่ม ออกตัวสตาร์ทก็ มันต้องใช้เขาเรียกว่ามันต้องมีค่า เดินทางแล้วต้องใช้เงิน ค่าน้ำมงน้ำมันค่ากินค่าอยู่ มันมีทุนทั้งนั้นแหละ แต่ด้วยใจทุกคนก็คือก็เรียกว่าต้องควักกระเป๋าของตนเอง นะโดยที่ไม่มีผลประโยชน์ในการที่ ว่าจะจะได้กลับคืนไหมหรือว่าจะได้ สิ่งนั้นมาเป็นผลกำไรอะไรเนี่ย ไม่ได้หวังตรงนั้นเลยแต่ นะ ทำ เพื่อ ให้ศิลปินให้น้องได้มีที่ยืน ให้น้องได้เข้ามานะแสดงความบริสุทธิ์ใจหมายถึงความ เต็มที่ เพราะว่าน้อง เจออุปสรรคมากมายแล้วก็โดน ต่างๆนานา ซึ่ง เอฟ ซี พ่อแม่พลังบวกทั้งหลายที่ติดตามกันก็จะรู้ดี ฉะนั้นเพราะปัญหาเกิด ขึ้นมาขนาดนั้น มันก็เป็นดราม่าต่อเนื่องกันมาและถูกโจมตี ให้ร้ายกันต่อต่อ จนต้องต่อสู้อดทน นะผลสุดท้ายแล้ว นะพ่อฮักแม่ฮัก พลังบวกและ เอฟ ซี ทุกคนก็ได้เห็นผลของความสำเร็จ มีความสุข ทั่วหน้ากัน นะเป็นการเดินทางเขาเรียกว่าก้าวแรก ที่ทำให้น้อง นะได้ มีที่ยืนเนี่ยขึ้นมา เขาเรียกว่า โชว์ศักยภาพของตนเองและผลงาน ก็ออกมาดีด้วย และต่อไปก็ นะได้ข่าวว่า ก็จะมีผลงานต่อๆเนื่องกันในอีก และผลลัพธ์ จากการที่น้องได้ออกมาแสดงในครั้งนี้ก็ มีผล ดีต่อเนื่อง นะได้รับ นะการยอมรับ นะได้ ออกข่าวนะได้ทำข่าวแล้วคือ เขาได้ให้ความสนใจ ใน ในช่วงนี้ นะฉะนั้นแม่ นกน้อย เจ้าของวงเสียงอีสาน ก็ประกาศยอมรับ เอาน้องเข้ามาร่วมในงานเพื่อเป็นทูตวัฒนธรรม ในทาง ศิลปินศิลปะของวงหมอลำ อันนี้ก็เห็นได้ชัดแล้วเป็นลักษณะ ความสุข ของ เอฟ ซี ทุกๆท่าน มันก็เป็นส่วนหนึ่งสำหรับ พ่อแม่ เอฟ ซี ที่รวมตัวจากพลังบวก ถ้าพูดง่ายๆว่าทุกคนมาด้วยใจ เพราะพลังบวกนี่ ต่างคนต่างมาเนี่ย ยังไม่เคยเห็นหน้าเห็น ยังไม่เคยเจอกัน ยังไม่เคยพบเจอกัน นะ พูดคุยกันทางเขาเรียกว่าใช้สื่อ นะในขณะที่ ช่วยเชียร์ช่วยให้แรงใจนะ อย่าง กลุ่มของ พ่อฮักแม่ฮักที่อยู่ต่างประเทศ ก็ยังไม่เคยเห็นหน้าเห็นตากันเพียงแต่ สื่อกันทาง YouTube นะทางออนไลน์กัน ฉะนั้นการให้กำลังใจนี้เป็นสิ่งที่ พิเศษ นะถ้าถ้าถ้าพูดถึงอ่ะ เหมือนกับ เป็น เขาเรียกว่าเหตุการณ์ที่ ไม่เคยเจอมาก่อน นะ ทุกคนก็ เพราะปรากฏการณ์อย่างนี้ยังไม่เคยเกิดถึงเขาเรียกว่าการรวมตัวของพลังบวกเนี่ยเพิ่งเพิ่งมามี คิดว่าเป็นครั้งแรก ในกลุ่มพลังบวกที่ได้รวมตัวและเกิดก่อเกิด ให้เห็นศักยภาพที่ มันมีพลังอานุภาพนะถึงไม่มากก็จริง แต่ด้วยความดีนะด้วยบุญกุศล ทุกคนทำเนี่ยด้วยใจบุญกุศลไม่มีอคติไม่มี ส่วนที่เป็น อ่าเขาเรียกว่าผลประโยชน์เลย ด้วยใจรัก ด้วยความดี ไม่มี ใครที่จะเอาเปรียบหรือว่าจะอ้างตัว ว่าฉันเป็น ผู้นำนะฉันเป็นผู้ก่อนะหรือ ผู้ใดผู้หนึ่งเอ่ยอ้างว่า อ่าเป็นผู้จัดตั้ง นะไม่มีใครแสดงตัวว่า ฉันใหญ่หรือฉันจะต้อง คุมหรือฉันจะต้อง อ่าได้ผลประโยชน์เท่านี้นี้ไม่ไม่มีใคร นะ แล้วสิ่งที่ทำออกมาทำด้วยใจ ใจด้วยอันบริสุทธิ์นะแล้วรายละเอียด ทุกอย่างแจง แจงผล นะมี เอฟ ซี เข้ามาร่วมเท่าไหร่มีจำนวนมาลัย นะให้กำลังใจเท่าไหร่นะ จัด เตรียมอุปกรณ์ที่จะติดตั้งป้าย นะขอกำลังแรงใจมันก็มี คนที่หลั่งไหลช่วยเหลือ โดยที่ ไม่ได้บอกว่าจะต้องมีค่าตอบแทนนะ ฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งเริ่มต้นเกิดจากหัวใจของ พ่อพ่อแม่แม่ ที่เกิดขึ้นจากความรักและความ อยากให้ นะสนับสนุนให้กำลังใจ นะทั้งเชียร์ทั้งให้ อันนี้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งสำหรับน้องถือว่าน้องเขาก็เป็นผู้ที่โชคดี นะปรากฏการณ์อย่างนี้ยังไม่มีกับ ศิลปินคนใดคนหนึ่งเลย นะ เพราะว่าการอุปถัมภ์หรือการช่วยเหลือครั้งนี้ มันมันเป็นผลสำเร็จ โดยเห็นได้ชัด นะ คือฝ่ายคือไม่พูดเอ่ยอ้างและเราพวกเราก็ไม่ได้ต้องไปโจมตีฝ่ายตรงข้ามเลย ฝ่ายตรงข้ามซะอีกที่เข้ามาพยายามขยำย้ำ ขยำ นะเหยียบย่ำ กล่าวร้ายแล้วก็ใส่ร้ายแล้วก็พยายามที่จะทำทุกวิถีทางสกัดกั้น นะ เนี่ยคืออุปสรรคที่การต่อสู้กันมาเนี่ย แต่ทางฝั่งพ่อแม่ เอฟ ซี ของน้องเนี่ยทางพลังบวกแล้วแม้กระทั่งตัวน้องเองไม่เคยที่ไปกล่าวร้ายและตอบโต้ นะ เพียงแต่ชี้แจง นะชี้แจงในเหตุในผล นะในความถูกต้อง ในเรื่องขั้นตอน ในกลุ่มก้อนของพลังบวกถึงไม่มีจำนวนมาก นะ มันเริ่มเริ่มขยายขึ้นขยายขึ้นเพราะ ทุกคนที่เป็นพลังเงียบ ที่คอยฟัง นะ แล้วคนที่เคยฟังฝั่ง ตรงข้ามที่ถูก ยัดข้อมูลหมายถึงว่าไปฟังข้อมูลทางด้านไม่ดี ด้านลบนะยัดเยียดใส่ เริ่มเริ่มพลิกผันก็เรียกว่าเริ่ม กลับใจกลับตัว เพราะ ในเรื่องราวทั้งหลายที่เกิดขึ้นมันเป็นการ เอ่ยอ้าง โดยที่ไม่มีหลักฐานอะไรทั้งสิ้น นะแล้วทางฝั่งพลังบวกเนี่ยเขาก็สามารถ ฟันฝ่าตัวนี้ไปได้ด้วยคุณงามความดีโดยที่ไม่ได้มาตอบตอบโต้หรือมาด่าใครทั้งสิ้น ดังนั้นอันนี้เป็นเรื่อง เกิดปรากฏการณ์ที่ น่าประทับใจ นะ ฉะนั้นขอให้ เอฟ ซี พ่อแม่พลังบวก เนี่ยจับมือกันไว้และรวมตัวกันอยู่และขยายขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วกลุ่มของคนที่อยู่พลังเงียบก็ดีหรือซุ่มหรือจอบฟัง ยังไม่เข้ามาก็ยังมีอีกมากมายแล้วก็เริ่มขยับขยายขึ้นมานะเรามารวมกันแล้วมาร่วมกันมันจะมีความสุข นะ มันเหมือน ตอนหนึ่งของเรื่องสามก๊ก เนี่ยช่างอิฐก็เคย เข้าไปดู หนังเรื่อง สามก๊ก คือ ทั้งอ่านทั้งดูนะ เพราะว่ามันเป็นพงศาวดารในสมัยพันกว่าปียุคพันกว่าปี ที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ คือมันเกิดสมัยหนึ่งที่ เมือง นะราชวงศ์ฮั่น ราชวงศ์ฮั่น นะที่ที่การปกครองของพระเจ้าเฮียนเต้ เล่าแล้วก็จะยาว พระเจ้าเฮียนเต้เนี่ยเริ่ม อ่อนแอหมายถึงว่าแก่ชราการปกครองก็ เสนามาตย์ก็ มักจะ เห็นแต่ผลประโยชน์เอารัดเอาเปรียบแล้วก็แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน ก็เกิดการ ไม่เข้าใจร่วมมือกัน นะ ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งการกอบกู้ เมื่อสิ้น พระเจ้าเฮียนเต้แล้วเนี่ย อำนาจมันไปอยู่กับตั๋งโต๊ะ ตั๋งโต๊ะก็เป็นขุนพล ที่อยู่ทางฝ่ายเขาเรียกว่ารักษาหัวเมืองอยู่ทางตะวันออกอันนี้ไปรู้จักกับสนม สนมก็มีราชบุตร ก็อยากให้ตั๋งโต๊ะเนี่ยเข้ามาแล้วมีอำนาจในการที่จะสนับสนุนให้ ราชบุตรเนี่ย สืบทอดต่อ พระเจ้าเฮียนเต้ ก็เลยเกิด การเข้ามาเหมือนคล้ายๆเขาเรียกเหมือน ชักศึกเข้าบ้านน่ะนะ หลังจากนั้นตั๋งโต๊ะก็เลยวางอำนาจการครอบครอง ก็เลยเกิดการระส่ำระสาย คนไหนที่เป็นฝ่าย ของพระเจ้าเฮียนเต้เสนามาตย์ที่ซื่อสัตย์และดีจงรักภักดีก็จะถูก ตั๋งโต๊ะเนี่ยจับ นะจับขังหรือ อีกส่วนหนึ่งก็ถ้าไม่เขาเรียกขัดขืน ตามคำสั่งของตั๋งโต๊ะนี่ก็จะฆ่าทิ้ง นะดังนั้นในช่วงนั้นก็เกิดบ้านเมือง ระส่ำระสาย ก็จึงเกิดเหตุ คนดีที่อยู่นอกเมืองก็พยายามที่จะกอบกู้เขาเรียกว่า กอบกู้ ชักชวนกัน เพื่อโต้ตอบ นะ ฝ่ายพวกทรราช ที่เข้ามาลุกลาน ที่เข้ามาบริหารไม่ถูกต้อง ก็พอดีมีเล่าปี่ นะตาม ในเรื่องเล่าปี่ก็จะรวบรวมก็ได้สหายสองคนนะเป็นสามกับเล่าปี่ ก็มี กวนอู เตียวหุย นะ แล้วก็สาบาน ร่วมสามพี่น้อง ใน การที่ร่วมสาบานเนี่ยพระเล่าปี่ก็ พูดขึ้นมา ในคำคำหนึ่งว่า บอกว่าต่างต่างคนต่างเชื้อ ต่างคนต่างเชื้อต่างคนต่างเชื้อชาติ ไม่ใช่สายเลือดเนื้อเดียวกัน ต่างคนต่างมาแต่มีจุดประสงค์อันเดียวกันคือ รักชาติ ฉะนั้นจึงสาบานเป็นพี่น้องเกิดร่วมทุกข์ร่วมสุข ถ้าเกิดเหตุ นะเขาเรียกว่าตายแทนกันได้ร่วมร่วมเป็นพี่น้องสาบาน ฉะนั้นเหมือนคล้ายๆว่า กอบกู้เอกราชครั้งนี้นะ สามพี่น้องมีกวนอูเตียวหุยเล่าปี่เนี่ย ตายแทนกันได้ นะถ้าคนใดคนหนึ่งผิดคำสาบาน เขาก็บอกว่า ให้คมหอกคมดาบทั้งหลายเนี่ยมานะ ทิ่มแทงคนนั้นให้ จงสูญ นะ จงสูญสิ้น ให้ตาย อันนี้เป็น คำพูดของเล่าปี่ นะฉะนั้น พลังบวกก็เหมือนกันเป็นปรากฏการณ์ตรงที่เออ เหมือนคล้ายๆพวกเราก็มากอบกู้ ชื่อเสียง กอบกู้คุณงามความดีความถูกต้องที่ถูกกระทำ ฝ่ายนู้นเขาจะเหยียบย่ำ เป็น สิ่ง เลวร้าย หาว่าชั่วมั่งขายชาติมั่ง ต่างๆนานา ฟอกเงินมั่งทุจริต อะไรก็ไม่รู้เอามาจากไหนคือจะทำ เหยียบย่ำ กล่าวร้าย นะ จะทำให้คนคนหนึ่งจมหายและตายจากไปเลยอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ ฉะนั้นความ เป็นคนที่มีคุณธรรมคุณงามความดี ฉะนั้นแม้แต่ เส้นทางของคนเรา เข้ามาเพื่อฟันฝ่า ต้องการที่จะ เขาเรียกอะไรนะ เพื่อการปากกัดตีนถีบเพื่อการอยู่รอด เพื่ออาชีพ นะเพื่อสร้างฝัน นะ เพื่อได้สิ่งนั้นมา ด้วยความภาคภูมิใจโดยที่ไม่ผิดคุณธรรมศีลธรรม เราก็ว่ามันก็ถูกต้องนะทุกคนให้กำลังใจและกำลังเชียร์ ฉะนั้นก็เลยเป็นเหตุการณ์อย่างนี้ฉะนั้นวันนี้ช่างอิฐก็ ระลึกถึงเรื่องอดีตที่เคยดูแล้วก็เคยศึกษามานะจากเรื่องสามก๊ก ก็เป็นเรื่องเล่าตรงนี้แหละ ฉะนั้น เมื่อคุณงามความดีมันแสดงปรากฏแล้วเนี่ยมันจะขยายมันอาจจะช้าแรกๆเริ่มต้นเลยเนี่ยมัน มันแสนจะสับสนวุ่นวายมาก นะ ทำให้ ทำให้ พ่อแม่พวก เอฟ ซี เนี่ยกระวนกระวายใจเดือดร้อนเยอะเลย เยอะ กว่าที่จะมาประสบความสำเร็จในในวันนี้เป็นก้าวแรกเริ่มต้นแล้ว มันก็จะค่อยๆก้าวไปแต่ก็ไม่ใช่หมดนะก็ยังมียังมีคลื่นใต้น้ำเขาเรียกว่า ไอ้แม้กระทั่งสงบเงียบยังไม่เงียบดีก็ยังยังมีร่องรอยของการสะกิด และกระเทือนขึ้นมาเรื่อยๆ แต่อันนั้นก็ไม่ใช่อุปสรรคแต่ เรา เอฟ ซี นะช่างอิฐคนหนึ่ง นะ ก็อยู่ในพลังบวกที่จะต้อง ต่อสู้และให้กำลังใจกับน้อง ฟันฝ่าอุปสรรคแล้วก็ช่วยกันเชียร์กันต่อนะครับ ในเพลง กอดใจให้หล่าแน่แล้วก็ กอด อะไรนะ กอด อยากกอดผัวเขา <laughs> เป็นเพลง ตอนนี้ เพลงได้บันทึกเสียงเรียบร้อยแล้วแต่ก็รอทำ เอ็ม วี ต่อไปเราก็ได้เชียร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อง นะ วันนี้ช่างอิฐก็ พูดไปก็ยาวนานพอสมควร ก็ขอให้ ทุกท่านทุกคนที่มีกำลังใจ นะที่เข้ามาดู นะกด เชียร์ช่างอิฐ ให้กำลังใจกับช่างอิฐด้วย เพราะพลังบวกก็จะอยู่กันต่อไป นะใน วันข้างหน้า เป็นกำลังใจให้กับน้องคำล่า ต่อสู้ อุปสรรคที่มันจะเกิดขึ้นมา ไม่มาก เราก็พยายามที่จะ เชียร์น้องจนกว่าน้องจะได้ อ่า อ่าเขาเรียกว่ามีที่ยืนได้เต็ม นะด้วยความภาคภูมิใจ ดังนั้นวันนี้ก็ขอขอบคุณ ทุกๆท่านที่เข้ามาชมเข้ามาเชียร์ขอกำลังใจ สวัสดีครับ